ทั้งหลายวันนี้คงเป็ยังเป็นวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ก็มาคุยกันถึงเรื่องวัดท่าสุงต่อไปในเมื่อถึงวันที่สิบเอ็ดมีนายคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดก็เดินทางมาโดยสายเรือเจ้ครอบเจ้าของชื่อครอบ มีเรือต่อแล้วก็มียนต์จากจังหวัดไทยธานีอจานยงของชื่อมันได้ขอภไยด้วยท่านเคยให้ปพยากรอะไรต่างๆเขาตรงตามคำจริงท่านก็เริ่มใสก็เลยท่านไปรับมาคณะชาววัดชาวบ้านนี้ก็ไปรับกันพอขึ้นมาถึงวัดตามลีลาที่หลวงพ่อปานท่านไปไหนต้องเข้าพระโบสดก่อน จะไปช่วยสร้างวัดไหนก็ตามทั้งเขาโบสดของไปไหวยพระในพระโบส์ก่อนนั่นจรงขึ้นสลาที่ตามระเบียบตามระเบียบของท่านอาตมาก็าําตามนั้นเมื่อเข้าไปไหว้พระแล้วก็อธิษฐานว่าถ้าวัดนี้ถ้าอยู่ที่นี่จะมีความเจริญรุ่งเรืองก็ขอท่านเจ้าของที่เทวดาก็ดีพรมก็ดีและพระก็ตาม ท,ที่ท่านคุ้มครองสถานที่อยู่แสดงองค์ให้ปรากฏก็มีพระคือหลวงพ่อใหญ่เป็นหัวหน้าก็มีพระอีกหลายองค์จำนวนมากมันนั่งขางนาดเต็มไปหมดตอนนั้นจตมาเห็นคนเดียวชาวบ้านไม่เห็นห <c oughs> อเพราะท่านพระดงังเห็นท่านก็ยืนยันว่าท่านจะช่วยแต่มีองค์หนึ่งไม่ยอมเข้าบท เดินไปเดินมาเดินมาบนไปบนมาอยู่หน้าบทไม่ยอมเข้าประตูก็น,นึกแปลกใจึงสัยท่า,าตนตรงนั้นมีความเห็นยังไงครับเห็นว่าผมควรจะมาอยู่หรือไม่ควรมาอยู่แต่เห็นว่าคนผมควรจะมาอยู่ก็ค่อยมาเข้ามาในโบสถ์ถ้าไม่ควรมาอยู่ก็อย่าให้เข้ามาอย่าเข้ามาถ้าผมจะเดินทางกลับทันทีท่านก็เข้ามา ท่านบอกว่าคุณนควรมาอยู่แต่ว่าการอยู่ต้องระวังให้มากโดยเฉพาะอย่างยี่นเรื่องการเงินที่นี่ทั้งคนทั้งพระเขาต้องการเงินที่เขาให้คุณมานี่เขาหวังจะได้เงินจากคุณแต่ถ้าว่าคุณเป็นพระเป็นพวกเถรตรงตรงไปตรงมาจะไม่น้อมนําไปตามเขาจะไม่น้อมใจไปตามเขา ต่อไปเขาจะประกาศตนเป็นสตูกับคุณเขาจะมีความดีกับคุณอยู่ประมาณครึ่งปี <c oughs> หลังจากนั้นก็ไม่มีดีอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> เพราะว่าเขาไม่รับผลตานที่เขาต้องการแล้ก็เลยถามว่าแล้วก็อาการานั้นจะเป็นยังไงต่อไปท่านเลยบอกว่าใน,นที่สุดเขาก็จะแพ้ไปเอง ควาว่าแพ้ในหมายความว่าเขาก็จะเลิกลาไปเองเราก็จะไปอิสระถ้าว่าการจะเป็นอิสระเขาจะแพ้ไปด้วยเพราะอำนาจอะไรถ้าบอกว่าจะมีพระผู้ใหญ่ในกรุงเทพวัดไม่โตนักแต่ยศสูงรูปร่างผอมสูงโปร่งเป็นพระผู้ใหญ่มีเป็นพระตรงไปตรงมาเก่งในกรรมฐานมาก จะว่าไปทีกําลังใจเขาเทานี้แล้วเราก็เป็นพระที่คนเกิการเคารพอย่างยิ่งจะเข้ามาอุ้มชูคุณให้เป็นไปตามความเป็นจริงถามว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านก็เลยบอกว่าเพราะเขาเจ้าฟ้องคุณเขาจะร่วมมือกันเว้นเจ้าหน้าจังหวัดชั้นเดียวท่านรองลงมาทั้งหมดเขาจะร่วมมือกันกำจัดคุณไม่ใช่เฉพาะในเขตอำเภอนี้ เรียกว่าเขาจะรวมตัวกันทั Ren ้งหมดถามว่าเคาจะกำจัดผมยังไงท่านบอกว่าวัดที่คุณเห็นเวลานี้มันไม่ที่มันไม่พอจริงๆแล้วที่จริงมันตกครองอยางแต่เก็สร้างโรงเรียนทางวัดกระทายกยกรลยยกให้เป็นที่ของโรงเรียนไปเป็นวัดติดโรงเรียนไม่ไม่ไม่ใช่วัดติดครงองยางถ้าเป็นการที่สองบทไม่ดีถ้าคุณจะสร้างเขาก็ไม่ยอมให้สร้าง เพราะเขาไม่ได้สตังค์เขาก็รู้ว่าถ้าคุณสร้างนเขาไม่ได้เงินแน่เพราะว่าคุณไม่นิสัยชอบเป็นหนี้ก่อนชำระทีหลังหามนได้แล้วก็ผ่อนส่งเขาจะได้ที่ไหนต่อมาคุณก็จะซื้อที่ใหม่ฝั่ง้างโน้นพรฝั่งตรงข้ามถนนแต่ความจริงถนอน,น,อนก็ตัดที่ของวัด ไอ้ที่ฝั่งทางโน้นที่เป็นที่ชาวบ้านเวลานี้มันก็เป็นที่ของวัดก็มีบรรดาเจ้าวาดที่ศึกไปแล้วกับเจ้าวาดปัจจุบันร่วมมือกันขายขายแก่ชาวบ้านที่วัดจริงๆแค่หกไร่เนื้อที่ของวัดจริงๆมีสามร้อยเจ็ดสิบไร่เรื่องฝหนักใจเหมือนกันนี่ท่านที่พระผีท่านพูดนะแล้วถามท่านบอกว่าก็มีอะไรต่อไปอีกท่านบอกเอางี้ก็แล้วกัน คืนนี้เขาจะมีลิเกจะองคุณแต่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังคุณน่าไม่ชอบลิเกแต่เขาจะมีไปเรื่องของเขาเพราะการมีลิเกในไทายเกยเขาได้กาไรทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการหาลิเกมาแปดร้อยบาทเขาจะได้อรไรชาวบ้านมันได้เกินกว่าแปดร้อยแล้วนอกจากนั้นเป็นของเขาเขาหาเินกันแบบนี้ <c oughs> ทุกอย่างที่ทํามา เขาจะต้องมีส่วนได้ในเมื่อคนตรงไปตรงมาเขาไม่ชอบใจแน่ประฐานว่าควรจะอยู่แลอควรจะไม่อยู่เมื่อพ่อใหญ่ท่านยืนยันว่าควรจะอยู่แล้วเขาจะแพ้พ่ไปเองการอยู่ก็บรรดาท่านพุทธบริษัทการมาก็้วธมาก็ไม่มีใครมีเนนมาสององค์คือมหาเปียไปชื่อมหาอะไรก็ไม่ทราบเดยกเปียเปียไม่ต้องประเด็กเรนนี้เป็นกําลังสําขัญเขาแบบพองคำเท่าใน่เป็นโรคประโยค แล้วก็สมเน็นสมควรถ้ามีสุนัขมาติดสองตัวมาด้วยกันไอ้เจ้าสุนัขนี่ก็แปลกต่เมื่อมาอยู่แล้วก็ปรากฏว่ามีคนเอาสุนัขมปล่อยรวมแล้วทั้งหมดเป็นห้าสิบตัวด้วยกันการฉันบัตาหารก็ในเมื่อดูเท่าว่าท่าทางไม่ดีก็ไม่ฉันร่วมพระเจ้าวาดเขาแยกวงฉันทำอาหารกินเองมีสตังติดตัวมาแค่ร้อยบาท ร้อยบาทเองก็ไม่ได้สร้างวัดเราซื้อกับข้าวกินหมดก็มีคนญาติโยมพรนิมนต์ไปฉันเพนบัางฉันเช้าบ้างพอได้มาพรนิมนต์ไปเทศบ้างแล้วที่มีเกวียนกาลังใหญ่ก็เวลานั้นก็สี่รัตโรจนนภิพาทพัญญาคนอากาศเอกอทอนโรจนนภิพาทแล้วก็พิมพาถ้าจะรวยพินี้สี่แล้วก็ใครล่ะอุตตนะวาสนาหุตสิง์ เป็นอ่าเป็นต้นเมื่อนิมนไปกรุงเทพทีต่างคนก็ต่างให้พือก็แด้ถา้ามากินสคนประจําถิ่นก็มีครูนนทานันตะวงศ์เป็นเจ้าของโป๊ะข้าบโป๊ะเวลาน,นเวลานั้นยังรับราชการอยู่สงเคราะอนุเคราะห์ด้วยประการทั้งปวงก็มีกินมีใช้เขาให้มากินแต่ว่าเอาไปใช้นั่นคือซื้อสายบ้างซื้อหินบ้างซื้ออิฐบ้างเจ้าว่าเขาก็นอนเฉย เรื่องจับจ่ายใช้สอยไม,ไม่ไม่ต้องรู้เรื่องกันมาที่แรกก็มาอยู่บุติหลังกรงเกรงยงคอนต่อมาก็มาสร้างกระท่อมอยู่โคนต้นโพทีหลังปัจจุบันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กระท่อมหลังนั้นหลังหลังปัจจุบันนี้คุณหญิงเยาวมานมาสร้างให้แต่หลังปัจจุบันคือย้ายาไปไว้กลางสะข้างพระโบสดพระพิพป,นป,นปนนอนุสอน ในนั้นพลอากาศเอกปีรั้นพลอากาศเอ,เอกอทรลจนพิพาทท่านเป็นผู้ขับกองฝึกจนนครนาชิม,มาเป็นนาวาอากาศเอกท่านได้เอาช่างชอย,ยอช่างของอากาศโยทินมาช่วยทําการสร้างแต่เมื่อเขามาช่วยก็ให้เขาคนละยี่สิบบาททุกวันความจริงก็ไม่พอก็ให้แรงงานเขาแต่เราก็ไม่ค่อยมีสตังสร้างกระท่อมไปที่อยู แล้วต่อมาเมืเ่อปีรุ่งอีกปีหนึ่งก็มีปีนั้นก็มีท่านประอากาศเอกอนียงอภเนียงคันดารั์การดารั์คือว่าองค์สีริรัตน์ลจรารพิภาทไปทติดต่อกับท่านในฐานะที่ท่านเป็นเจ้ากรมยุทธการนาอากาศให้มาท่ากระถินขามีได้เรียกเป็นหนี้อยู่หมืน่นบาว่ามีเป็นหนี้จริงๆอยู่หมื่นบาทกระถินปีนั้นได้หมื่นสี่พันบาท เมื่อชำระหนี้ไปเหมือนบาทแล้วเอาเองินอีกอีกอีกสี่พันบาทไปให้จเจ้าวาดเพราะ,จะเจ้าวาดเป็นนี่หกพันบาทแต่แกไม่หาเลยเลยให้จเจ้าวาดไปอีสองพันเป็นเรื่องของท่านสี่พันให้ผมให้แต่ปรากฏพอวันรุ่งขึ้นเจ๊เจ้าของไม้ที่จเจ้าวาดไปซื้อมาถามว่าเงินเท่ากระถินเหลือไหมครับเพราะทำไมล่ะเพราะค่าไม้ยังไม่ได้จ่ายผม บอกข้าไม่เป็นเรื่องของเจ้าวาดเขาเจ้าวาดเขาเป็นคนสั่งเขารับผิดชอบแต่ให้กะตังไปแล้วสี่พันบาทเฮ้ยสองพันบาทเป็นเรื่องเจ้าวาดต้องหาเจ้เกยบอกว่าผมไปหาเจ้าวาดแล้วบอกไม่มีครับจะมีเอาเดือนสี่นั่นก็แสดงว,ว่ามีคนกู้ไปแล้วกู้ไปแล้วหรือวไม่ใช่อะไรแล้วก็ไม่ทราบจะต้องได้เดือนสี่ เป็นอาวที่ค um, um, so, so, in ุงพ so ่อขนมจีนบอกตตรงตามความเป็นจริงี้เวลากลางคืนมองย้อนกลับมาใหม่ทั้งวันแรกย้อนกลับมาใหม่ทั้งวันแรกขณะที่ก็มีดีเกะทำไมก็นอนในกุฏิคงเครงนั้นไม่เด็บไม่ดูดีเกพอดีใส่ไม่ดูละคอดีเกะแมันมีมาตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีดูละคอดีเกแล้วหนังไม่สนุก ก็จริงนอนเฉยๆก็มีพระโอ่งเก้าวระานต่างพูดสำเนียงเป็นเจ๊กชัดๆทั้าว่าถามท่านชื่ออะไรท่านบอกท่านท่านชื่อเสงถ้าท่านอยู่ที่ไหนท่านบอกผมเคยเป็นเจ้าวัดพระธาตุสุงมรองจากหลวงพ่อใหญ่เมื่อหลวงพ่อใหญ่ท่านมาอยู่ที่นี่ท่านบอกมาทุ่งดงนี่ชาวบ้านเขาที่ม์ เมื่อท่านมาอยู่ที่นี่ผมเป็นคนเจ้าเรือค่าขายมีความน่าสงสารที่มาอยู่กับท่านช่วยท่านในฐานะปินช่างถ้าต่อมากบทเมื่อพ่อใหญ่มรณภาพไปแล้วท่านก็เป็นเจ้าวาดแทนถ้าวที่วัดนี้เคยมีพระอริยเจ้าบางไหมท่านบอกว่ามีตอนก่อนมีใครบ้างท่านบอกท่านไม่ทันพอตอนหลังๆท่านบอกว่ารุ่พ่อใหญ่นี่เป็นพระอริยเจ้า ถามว่าเป็นพระอเจ้าขันไหนท่านบอกเป็นพระพนพระอนาคามีแล้วว่าพอก่อนจะตายท่านเป็นพระอรหันต์ถามว่าหลวงพ่อเป็นอะไรพอข้าก็ไม่รู้เว้ยถ้าพูดภาษาภาษาไทยเป็นเสียงเก็กพอข้าก็ไม่รู้เว้ยหลวงพ่อใหญ่ไปไหนข้าก็ไปที่นั่นนะว่าก็เป็นว่าท่านยอมรับว่าท่านเป็นพระอรหันต์ก็ถามว่าหลังจากนั้นล่ะมีใครบ้างดีเป็นพระอริยเจ้า พอนับเรื่อยมาหลายสมัยก็ตั้งถึงพระเล่งพระไล่สององค์พี่น้องทั้งสององค์พี่น้องในขณะที่ทรงชีวิตอยู่กำลังยังดีอยู่เป็นผู้ทรงฌานแต่ก่อนจะตายทั้งสององค์เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเพราะทุกเวทนามันหนะักเห็นโทษข้างความเกิดแก่เจ็บตายเห็นโทษข้างร่างกายเลยเป็นพระอรหันต์ไป หลังจากนั้นต่อมาก็เป็นพิโคพาณิชยเขาว่าพิโคพาณิชย์ก็หมายความว่าขายกินกันแหละขายกุฏิขายฝาบ้านอาตมามา,มาใหม่ๆม่เห็นฝาฝาหรือฝา,ากระดานฝาเรือนสมัยเก่ายีาย่หใหม่เอียเอ่ยมเอี่ยมเดียสิบฝากว่าคิดว่าการสร้างที่วัดนี้เป็นของง่ายพระที่ก็แคบฝามาฝาก็มีแล้วพี่เวียงหาเสาหาโครงนิดต่อยมาเสริมก็ไม่ยากนัก ใช้ฝาเก่าแทนแต่ที่นั้นได้พอคืนที่สามตื่นกันมาจากที่นอนปรากฏบังปฏิฝาฝาหายไปหมดแล้วฝาเขาวางอยู่ไม่ไกลใกล้กุฏิจเจ้าวาดัดกลมความว่าที่วัดนี้ขโมยมากมาดูต่อไปเห็นว่าการคนที่มีศรัทธาจริงๆก็มีก็อาศัยยมน้อยแล้วก็ยมพวงยมทงดี โยมอะไรคนน่ะสามคนนี่แหละเป็นคนส่งข้าวส่งน้ําต่อมาก็มีคุณโยมเต๋อเจ๊กิมกีส่งอาหารตอนก่อนก็จ้างเขาทํแต่ต่อมาถึงว่าต้องจ้างเขาทำก็ท่านก็เลยส่งอาหารส่งเป็นตัวเองส่งเป็นตัวใหญ่ต่อมาคุณโยมเต๋อตายไปแล้วก็เลยให้เจ๊กิมกีมาตั้งร้านอาหารในวัดเพราะท่านพู้มีคุณ เวลานี้ท่านก็นยังส่งเป็นโตอยู่ทุกวันหลังจากปีนั้นมาเป็นปีที่สองท่านบรุกาศตีเสริมสุขสวัสดิม์มองมัตยวงเสริมสุขสวัสดิ์และคุณออยเขาจดเสดศรีสุขสวัสดิ์ปัญญามาพบเข้าก็ให้การสนับสนุนด้วยมาท่านแต่บัตนั้นโย้งบัตรน,น,ตนี้วัดก็เริ่มเจริญรุ่งเรืองตลอดมาอราบรรดาท่านพุทธบรัททั้งหลายโดยทุนนายังไม่จบ คอมันแห้งเต็มที <c oughs> ยังไม่จบเป็นว่าการสร้างวัดเริ่มต้นด้วยหนึ่งหุงข้าวกินหุงข้าวกินเองแล้วต้องเลี้ยงหมาหกสิบสองตัวหมาที่ข้านำมาปล่อยแต่ก็เป็นหมาดีทั้งหมดเป็นสนักดีทั้งหมดจะขอได้ทราบ้อความอัศจรรย์ให้ฟังสังนิดหน่อยเป็นเวลาสิบสี่นาที เมื่อมาถึงได้สองสามวันตอนค่ำใหม่ๆก็นอนอยู่ใต้ถุนกำลังเคลิเคริ้มจะหลับก็มีคนมาจับนิ้วหัวไม่เท่าก็ตกตื่นตาขึ้นมาเห็นคนรูปร่างใหญ่ผิวดำผมหยิกล่ำสันก็ทราบว่าท่านคนนี้เป็นเทวดาชั้นจา้าตมหาราช ถามว่ากระตุกเท้าทำไมท่านบอกว่าคืนนี้ขโมยจะเข้าลักพระในโบสถ์ให้บอกเจ้าอาวาสเวลานั้นมีนกักคือมีคนที่จะบทพระมียหลายคนก็อบอกาากอ็นักอเนกซึ่งเป็นลูกของท่านกำน,น,นันองุ่นท่านกำนันองุ่นมากมีคนนี้ก็ดีเหมือนกัน็นคนสนับสนุนตลอดมาที่ว่าเป็นคนรับตำบนแตสสสส่สนับสนุนนี่มากช่วยเหลือทุกอย่าง ถ้ามีอะไรไม่เกินวิสัยท่านกำนันองุ่นช่วยทุกอย่างเดี๋ยวสละร่างกายชีวิตร่างกายเพื่อเพื่อวัดจริงๆแต่ต่างกับทายกท่านทายกไม่เอาไหนเลยมีต้องการเดียวขนออก็ว่าะกำนันอัุ่นขนเข้าถ้าท่าก็ทางปากคลองที่มีศรัทธาดีก็มีเจ๊กิมกียมเต๋อเจ๊กิมลังอะไรพวกนี้เป็นต้นถ้าทางบ้านเกาะลงมอนอีกชุดหนึ่ง แล้วก็มีฝั่งตรงข้าก็มีคนทุบคนทองทุบแต่ปัญญาเดิมเชื่อเสร็จแล้วก็เรียกว่ามันก็ปนกันสีขาวก็สีดําก็ปนกันคนที่ก็มีศรัทธาจริงๆเขาก็ช่วยคนที่ไม่ศรัทธาเพื่อหวังรวยเขาก็ไม่ช่วยนรื่อามาเรื่องตอนที่หลวงพ่อกับหงจีนมาไล่ฟังหลวงพ่อเสงินบอกว่าวัดนี้ที่ตั้งอยู่เวลานี้นะความจริงมันตั้งอยู่ในป่าช้าเก่า แม่น้ําเดิมจริงๆมันอยู่กลางเดิมจริงๆแล้วม่น้้าที่ใส่มันเล็กสลาก์การเรียนอยู่กลางแม่น้าเสาหงก็อยู่กลางแม่น้ําในปัจจุบันแล้วต่อมาเมื่อมีเระเมยวิ่งเข้าระลอกปกติลูกคลื่นนกตีตะเล่งพังเขาจึงต้องย้ายกุฏิมาอยู่ที่นี่แล้วกมก่อนนี้แต่ตอนนี้แม่น้ําแม่น้ําแ้าแกกลางตอนหน้าแรลงน้ําก็แห่ง ก็ต้องกินน้ําในบึงเล็กๆไกลๆ,ๆ,ๆท่านก็ชี้ไปดูในที่สร้างกุฏิกลางน้านั่นอ่ะไปคลองอยู่ที่นั่นบึงอยู่ที่นั่นเป็นบึงเล็กๆ,ๆแล้วเล่าความเป็นมาทุกอย่างแล้วก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อผมให้ถามไอ้อ่องดูคําว่าไอ้อ่องอาตมาก็คิดว่าเป็นคนเด็กก็เป็นคนนมพอรุ่งขึ้นถามเอี่ยมเอี่ยมอ่อนคำบรรจักคนที่อ่องอ่องมา ก็รู้จักอยู่ที่ตจจาวเพมอมนรมมก็ให้ไปเชิญตัวมาปรากฏว่าท่านมีอายุเก้าสิบสามปีก็ถามโยมถามความเป็นมาของวัดว่าวัดเดิมจริงๆนะ่ะมันอยู่ในแม่น้ําจริงมันท่านบอกว่าจริงแล้วบอกว่าตอนผมเด็กๆผมยังได้วิ่งเล่นแถวเสาหงอยู่กลางแม่น้ําเวลานั้นเป็นตลิงตอนที่อาศัยที่เรือมาวิ่งตลิงพังมาแม่น้ำก็กว้างขึ้นมา แต่ว่าเวลาน้ำหน้าแรงจริงแม่น้ําตอนด้านหน้าเนี่ยแห้งต้องกินน้ําในบึงก็ต้องที่ขงพ่อของจีกินเล่าให้ฟังและในตอนนั้นก็มีเหตุอัศจ,จรรย์หลายๆอย่างคือว่าคืนหนึ่งในโตพี่เขาเอี่ยมอ่อนคํามานอนเป็นเพื่อนเธอมีปืนมาหนึ่งกระบอกมีไวชายหนึ่งดวง ตอนดึกประมาณทีสองก็มีคนคนหนึ่งเดินไปเดินมาอยู่กลางบริเวณน,นที่โลง่งใกล้ๆก,กับเพดนอนเธอถามว่าใครเขาตอบกูเองวะทํามาทําไมกูมาเดินยามกูอยู่ยามทีแรกเธอจจะหยิบปืนก็หยิบไปขึ้นจะหยิบไปใช้ก็หยิบไปขึ้นคนนั้นก็บอกว่าไอ้ปืนก็ไวฉายมึงจะหยิบอะไรไม่มีความหมายหรอกมึงยิงยังหยิบยังไม่ขึ้นจะย,ยิงกูได้ยังไง ถามว่าท่านเป็นใครท่านเลยบอกกูเป็นเทวดาอยู่ที่ข้างต้นโพนี่วะ่ะเวลานั้นอาตมาน,นอนอยู่ข้างต้นโพตอนระวัตน,นั้นไปต้นมาในตัวก็เลยไม่ยอมมาวัดกลางคืนต่อไปกลัวผีก็เป็นว่าคืนวันนั้นที่ท่านบอกว่าขาโมยจะเข้าวัดก็เห็นน้ำพกนาคไปบอกจเจ้าว่าจเาาจ้าว่าเขาทำเฉย ก็เป็นอันว่ากมยเข้าวัดจริงๆเข้ามรนโบทงมัดเอาพพุธรูปอายุประมาณสามร้อยปีไปแ้าไปหนึ่งชุดแหละแล้วต่อมาอีกคราวหนึ่งเจ้าสุนักที่มาอยู่ด้วยเนี่ยเขถือมาช่วยจริงๆอาตมาก็ไม่มีสตังคต้องซื้อเศษอาหารมาเลี้ยงในที่สุดเศษอาหารที่เป็นเลือก็ซื้อไม่ไหวเอาผักบุ้งมาผัดกับน้ำมันหมูใส่น้ำปลาเค็มๆ แล้วคลุกให้กินมันก็กินกันแบบอรตรอยกินได้แบบอัศจรรย์แต่พักบุ้งเนี่ยธรรมดาเนี่ยมันผัดให้เนื้ออ่อนๆหน่อยให้สุกมากๆน้ำปลาใส่เค็มๆกับน้ำมันหมูคลุกข้าวก็กินกันกินอย่างตั้งอกตั้งใจแล้วก็อ้วนแล้วก็มีประโยชน์มากคือเราตะมาไปเดินจงกรมระหว่างหน้าสาลาถึงพระโบสถจกักอุติไปตั้งแต่เวลาตีสอง พอถึงเวลาตีสี 4, พ่พระจะพระจะสวดมนอาตมาก็กลับเมื่อจะมากลับมาแล้วปรากฏมีเจ้าสนักตัวหนึ่งมันดำใหญ่มันไม่ยอมกลับมาด้วยไม่รู้มันนอนที่ไหนทุกตัวโดวยกลับมาหมดพระมาห้าสิบตัวหกสิบตัวทั้งหมดหกสิบสองตัวมาถึงเห็นเจ้าดำหายไปตัวหนึ่งก็บอกเจ้าโบที่บอกว่าเจ้าดำมันหายไปอาตมาก็เข้านอน พอเข้านอนก็ปรากฏว่าเดี๋ยวเดียวจะเสียงโฮกหน้าประตูพระบอสดจะหมายอ้หกจุดเอตัวก็วิ่งออกไปสามสายเพราะว่าที่รับแขกปัจจุบันนี่เวลานั้นเป็นกอไผ่วิ่งไล่ออกเป็นสามสายไล่กวดขโมยก็ปรากฏว่าตอนเช้าได้ผ้าเข้ามาได้มีดได้ปืนแล้วก็ได้ได้กลินคราวเลือด ที่ติดผ้ากางเกงหลุดมันกัดจะผ้าหลุดแต่คนไปได้เข้าใจว่าจะไปทางน้ําอาจจะมีเรือมารับรตะว่าในตอนนั้นปรากฏว่าเจ้าว่ากโกรธมากโทษสุนักมากเพราะว่าเจ้าสุนัขมันกัดขโมยที่หน้าประตูเขาก็เริ่มบิดกุญแจแล้วพอเข้าไปจับกุญแจบิดกุญแจเท่านั้นใช้เด็กบิด เจ้าดำมันกัดแตวพอกัดแล้วมันก็โคกปกส่งเสียงเรียกพวกมันพวกมันก็วิ่งไปเป็นวันดาท่านหลายสุน,นัขนี่ที่จะถือว่ามันเป็นสัตว์ที่เลวร้ายแล้วเลวที่เป็นาคบค้าพาสมาคมแต่ความจริงเป็นสัตว์ที่รักษาทรัพย์สินของสงฆ์ได้อย่างดีมากถ้าเรารู้จักเรียนรู้จักใจสุน,นัขบรรดาเทพุทธสัตร์ทุกคนจะรักสุน,นัขมากเพราะอะไรเพราะว่ามันมีความกตัญญูรู้รคุณ จะตีจะด่าจะว่าอย่างไรก็ตามทีเแต่มันก็ประจบประแจงอยู่เสมอไม่ยอมโกรธเจ้าของไม่ยอมท้องอันตรายเจ้าของแล้วมันก็มีแค่ปากมันมีแค่ปากครับตัวมีอาวุธปีไม่มีมีดมีปืนมันก็ไม่กกัวมันพร้อมพีชีพเพื่อเจ้าของพวกมันเพื่อรั์สิงเจ้าของก็เป็นที่น่ารักตอนนี้ในการต่อมาในการก่อสร้างบรรดาเทพบุตรสัต ในการก่อสร้างครั้งแรกก็ซื้อสึกว่าเป็นการยากนิดหน่อยที่อาตจจมาอยู่กับตอบมาปีพศ2504 503ขอ้ทษ513ปีนั้นซื้อเสามาสี่ต้นเวลานี้ยทำประตู2ต้นหายไปงต้นท้าที่เป็นประตูเหล็กหน้าแป8 4ต้นจะมาทำโรงสูงสูงคล่อมเครื่องสูบน้ำ ให้นอนข้างบนให้มันลมพัดเย็นๆตอนเวลากลางคืนเห็นน้งว่าปานพระปานพระปานพระปานปัานัน,นถามว่าเธอจะทําทําไมทําอะไรก็จะทำกุฏิหลังเล็กๆสักห้องเดียวให้สูงๆก็ได้รับลมท่านบอกว่าปีนี้น้ำต่ท่วมกุฏิกุฏิหลังนี้กุฏิหลังนี้ที่อยู่นี่ถ้ายืนอยู่น้ำจะจะเลยจมูกให้สร้างปึก ถ้ารีบสร้างให้ทันก็เป็นการรีบสร้างก็มีครูนนทานตะวงเป็นเจ้ามือใหญ่ก็มีเฉลวยปีนึ่งสี่มีสีริรัตน,น์พญญาอาธรแล้วก็มีพิมพาแล้วก็วาสนาอุตสิงก็ทําการสร้างตึกขึ้นมาสร้างให้มันทันเวลานั้นก็ไม่ค่อยสบายช่างก็แสนจะดีมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหันหลังให้ช่างก็ ทักมือชาลงสร้างเป็นหลายวันรีบทำเอาดีไม่ได้แต่เอาแค่อยู่ได้ตนเองพอทำเสร็จได้สามวันน้ำก็ท่วมถึงพื้นพอดีนี่อดรรดาจนพุทธบัิสัตถนหลายการก่อสร้างเวลานั้นก็แสนยากยากกานก็หาไม่ค่อยได้ตอนนี้อาตมาก็อาศัยพระอาศัยเทวดาอาศัยพรหม ปีแรกเมื่อขณะที่เริ่มสร้างอุติท่านมาบอกคาถาบทหนึ่งว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาหาเง,งินข่องล้วต่อมาให้คาถาอีปีหนึ่งให้คาถาบทที่สองว่าคาถาเงินแสนให้คาถาเงินแสนปีนั้นเท่ากติได้เงินแสนห้าหมื่นบาทถ้าทอดปลาป่าให้คุณประสิทธ,ธิ์ตันเศรษฐีผู้ใหญ่การใหญ่เป๊ปซี่มาทอดปลาสองคราวคราวเราแสนงกว่า้ต่อ,ตอมาท่านจะกรมเสริมทุกสวัริ์ ก็เฉิดเสียงสุตวัตสอมีสองสามมีปัญญามีพวกมากก็ช่วยเรื่อยมาจนท่้งเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ระบรดดาท่านพุทธวิษัทัหลายเสียงก็ไม่ดีวันนี้คอก็แห้งมากที่จะโทษใครก็ไม่ได้เพราะว่าต้องสือมันจะไม่พอก็ขอเล่ากับเพงย่อ่าการมาอยู่วัดท่าสงนันแสนจะยากลำบากมากแต่ใดที่สุดมันสร้างพระอุโบสถฝั่งนี้ไม่ได้ขอซื้อที่ฝั่งโน้น ที่เขาบันส่งที่แรกเขาเธอซื้อไล่เด็กเท่าไรก็ไม่ทราบถ้ามมาเธอมาสงสายก็บอกว่าซื้อเธอล้วต่อไปเธอจะขายได้ได้ละหมื่นแล้วต่อมาแต่มาเองก็ไปคไปซื้อต่อได้ละหมื่นที่แรกเธอจะขายเขาง,งานละหมื่นเขามีคนจองแล้วสองรายก็เรียกสามีมาสามีชื่อครูสเสถียร พอตัวอยากอยากจะสร้างบ่ออยากจะซื้อที่ตรงน,นั้นใ้รไล่ละหมื่นได้ไหมเขาบอกว่าเวลานี้คนให้แล้วครับงานละหมื่นก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นก็คงจะซื้อไม่ได้เต่เขาให้ก็เลยให้ไปตามัญ,ญามาพญาก็บอกว่าต้องพ่อบอกไว้แล้วบอกว่าให้ซื้อเถอะฉันซื้อไร่ละสามพันท้องพ่อซื้อไว้ต่อไปได้ไร่ละหมื่นีหลวงพ่อจะให้ไร่ละหมื่นหนูขายกัะ เธอถามสถาสถามีพี่ยอมไหมอาจารย์สถิงเลยบอกถ้าเธอให้ฉันก็ให้ฉันพร้อมจะให้อยู่แล้วแต่ฉันเกือว่าเธอจะด่าฉันนะ่ะเจนน่าว่าซื้อที่ฝางนอตจากวนส่งสิบสองไร่แล้วซื้อด้วยมาเวลานี้ที่ทั้งหมดที่ทั้งหมดจริงๆเป็นที่ทั้งหมดประมาณสองร้อยไร่เศษคนนั้นซื้อมั่งคนนี้นซื้อมั่งอรบรรดาญาโยมุตไวสัตทั้งหลายบททราบร ประการสร้างวัดท่าสูงแล้วไม่มีไม่มีมมมมมมเงินก้อนมาจากไหนไมาจากศรัทธาขบรดาธพุทธบริษัทมากบ้างน,น้อยบ้าตงตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ินที่เป็ให้ห้เวลามันก็จะหมดแล้วบรรดาท่าน,นหลายขอ้อก็แห้งเป็นทีก็ขอลากรอ,อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเด่บรรดาธรรพุทธศาสตร์ในกระดิ่งรับฟังทุกท่านสวัสดี